เรามาปิดท้ายกันที่วงการภาพยนตร์ค่ะ เมื่อพูดชื่อนี้มาเวลหลายๆ คนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะคอหนังค่ะ เพราะว่ามาเวลนี้ก็เป็นบริษัทนะคะที่ผลิตภาพยนตร์นะคะที่มีฮีโร่ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมต่างๆ มากมาย รวมไปถึงตัวการ์ตูนด้วยนะคะสำหรับบริษัทมาเวลก็มีมานานแล้วเกือบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสร้างตัวซูเปอร์ฮีโร่ออกมาครองใจคอหนังทั่วโลกค่ะล่าสุดมาเวลเปิดเผยนะคะว่ามีความเป็นไปได้ค่ะที่จะเห็นซูเปอร์ฮีโร่ชาวเอเชียมารับบทสำคัญในภาพยนตร์ของมาเวลในเร็วๆนี้ค่ะ รองประธานฝ่ายจัดการและพัฒนาแบรนด์เอเชียของมาเวลคุณซีบีเซลบัสกี้บอกระหว่างร่วมงานโปรโมทภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกาซิวิลวอร์ในสิงคโปร์ค่ะโดยบอกว่าใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้อาจเป็นเวลาเหมาะสมที่แฟนมาเวลจะได้เห็นซูเปอร์ฮีโร่ชาวเอเชียที่มีบทบาทนำในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของค่าย และสำหรับตัวเขาเองค่ะก็ฝันที่จะเห็นซูเปอร์ฮีโร่หญิงชาวเอเชียอย่างซิลค์หรือว่าซินดี้มูนจากเรื่องสไปเดอร์แมนฉบับ comic มารับบทนำในภาพยนตร์ของมาเวลด้วยค่ะ และตอนนี้มาเวลเองก็ยังเตรียมที่จะหาผู้สร้างภาพยนตร์ในเอเชียมาผลิตคอนเทนต์สู่สายตาผู้ชมทั่วโลกสำหรับตลาดเอเชียที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ค่ะมาเวลก็เคยร่วมงานกับผู้สร้างภาพยนตร์ในเกาหลีใต้สร้างซูเปอร์ฮีโร่อย่าง White Fox จนประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ คุณซีบีเซลบัสกี้ยังบอกนะคะว่ามาเวลนั้นมีแผนจะจับมือกับผู้สร้างภาพยนตร์ในประเทศแถบเอเชียอย่างประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศสิงคโปร์ประเทศมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์ด้วยเพื่อที่จะสร้างซูเปอร์ฮีโร่ของแต่ละประเทศค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในปีที่ผ่านมามีกระแสกดดันมากขึ้นเรื่อยๆให้วงการบันเทิงสร้างความหลากหลายทางเชื้อชาติหลังจากที่คนดังหลากหลายคนในวงการฮอลลีวูดออกมาคว่ำบาตรงานประกาศรางวัลออสการ์เพราะว่ามีการให้รางวัลเพียงเฉพาะแค่คนผิวขาวเท่านั้นเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าใน สองถึงสาม ปีข้างหน้ามาเวลจะออกมาสร้างสรรค์ซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนอีกนะคะที่เป็นขวัญใจชาวเอเชีย